รู้ไหมคะความลับของการพัฒนาตัวเองแบบรวดเร็วคืออะไร คือการพัฒนาจากความผิดพลาดของตัวเองนี่แหละ ลองฝึกลองใช้ลองทำแล้วดูดิตรงไหนอะพัฒนาได้อีก ตรงไหนไปต่อได้อีก แน่นอนนะคะ ถ้ามีโค้ชมีครูมาช่วยดูอะเราก็จะได้คำปรึกษาที่ตรงประเด็นแล้วก็พัฒนาได้ทันทีค่ะ และแน่นอน เวลาที่นักเรียนส่งการบ้านมาครูพลอยก็ตามไปตรวจนี่มาดูครูพลอยตรวจการบ้านกันเลยค่ะ นี่อันนี้นักเรียนส่งมาแล้วนะคะ สิ่งที่ครูพลอยตรวจค่ะคอมเมนต์ยาวๆแบบนี้นะคะ รวมถึงการให้ตัวอย่างนะคะ มีตัวอย่างบางคนได้เป็นประโยคเนาะบางคนจะได้เป็นแบบการออกเสียงนี่ก็แล้วแต่ว่าเราระดับภาษาเราระดับไหนเนาะพลอยก็ให้คำปรึกษาตามระดับของใครของมันนะ สิ่งที่ทุกคนควรจะได้แบบรู้บางคนเรียนกับพลอยมาหลายคอร์สและเริ่มฝึกออกเสียงไม่มีปัญหานะคะแต่ว่าเรื่องของประโยคอาจจะมีเพิ่มเติมนิดนึงพลอยก็จะเพิ่มเติมให้นะคะ แต่ละคนก็คือจะได้ไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าจะมีคำศัพท์ที่บางคนรู้บางคนลองใช้อย่างเงี้ยไม่เหมือนกันสักคนเลยดูสิแล้วคอมเมนต์ของครูพลอยก็คือยาวมากถึงมากที่สุดให้นักเรียนแบบ clear cut เข้าใจทันทีไม่ต้องไปหาต่อนะคะ มีตัวอย่างประโยคให้ดูด้วยนะคะนี่และทุกคนจะได้ภาษาแบบธรรมชาติวงเล็บชาติฝรั่งนะคะครูพลอยก็จะมีตัวอย่างให้นะคะที่ครูพลอยแบบคัดและกลั่นกรองมาจากประสบการณ์การใช้ภาษารวมไปถึงตามหาข้อมูลที่สำคัญนะคะ แล้วก็คัดมาให้แบบที่แบบใช้จริงได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปงมด้วยตัวเองอีกต่อไปนะคะบางคนเนี่ยได้เรื่องของการออกเสียงพลอยก็จะชวนมาออกเสียงแบบสนุกสนุก นี่
ยามดึกอีกครั้งค่ะกับ
นี่ก็จะมีแบบว่าคอมเมนต์แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะมาส่งตอนไหนนะพลอยจะตามไปตรวจทุกครั้งนะนักเรียนบางคนนะอยากจะฝึกอีกสักรอบสองรอบนะฝึกอีกรอบได้เลย นี่ใครอยากจะส่งสองรอบพลอยก็ยินดีนะต้อนรับเลยนะคะ มาเลยนี่ บางคนได้เรื่องของการออกเสียงพลอยก็จัดให้นะคะ จัดให้แบบนี้นะ เป็นแบบเหมือนกับได้รับคำปรึกษาส่วนตัวเหมือนเรียน ไพรเวท เลยแหละทุกคน มันดีมาก นี่ดูสิสาวๆไฟแรงทั้งหลายอ่ะก็คือฝึกกันอย่างสนุกสนานนะคะค่ะใครอ่ะที่ตามหาพื้นที่ในการฝึกพูดภาษาอังกฤษรัวๆแบบไฟแลบนะคะ พลาดไม่ได้กับคอร์ส FLASH พูดอังกฤษมั่นใจไฟแลบแบบฝรั่ง เรามีไลฟ์ทุกวันอังคารและวันพฤหัสเนาะแล้วเราก็มีกิจกรรมให้ทำทุกวันพุธวันศุกร์นะคะ เป็นการเรียนที่ชิลสนุกไม่เครียด แล้วก็ฝึกไปด้วยความตื่นเต้นและท้าทาย <laughs> นอกจากนี้เรายังมีไลน์กลุ่มให้นะได้คุยได้แชทกันนะ ได้ฝึกพูดอังกฤษทุกวันรัวๆเหมือนเราว้าไปต่างประเทศด้วยกันเลยนะคะ ในช่วงนี้ใครที่มีปัญหานะคะ เรื่องของการฟังแบบ advance ฟังไม่ค่อยได้ เวลาพูดนะพูดแล้วไม่อัตโนมัติ ดูมันติดแปลดูมันแบบใช้ภาษาไม่เป็นธรรมชาตินะคะ คอร์สนี้ยินดีต้อนรับ เพราะเราจะฝึกการใช้ภาษาเป็นธรรมชาติวงเล็บชาติฝรั่งนะคะ กันตลอดทั้งคอร์สนะคะ ในระยะเวลา 3-4 เดือนนี้ ใครเล็งอยู่รีบมาจอยด่วนนะคะ แอดไปที่ Line @EnglishSmile หรือทักไปที่ inbox ได้เลยค่ะ จะมีอะไรสนุกสนุกตื่นเต้นเร้าใจอีกนะคะ ก็จะเอามาแชร์เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ